แล้วหนักมาก
มาเด้อ มาชม อันนั้นเพิ่นใช้แรงงานเนาะ เป็นแรงงานแม่ญิงเนาะ เบิ่งเนี่ย เพิ่นอยู่ข้างบน อยู่ข้างล่างนี่เป็นผู้ชายพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเป็นผู้ชาย แต่ว่าข้างบนนี่ เบิ่งเต๋าหนึ่งเนี่ยประมาณ 200 โลเด้ แต่ว่าเพิ่นสามารถเอาขึ้นรถได้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งนี่ เบิ่งเพิ่นกำลังสิ อันนั้นเอาขึ้นนะพี่น้อง นี่เบิ่ง มีแต่แรงงานแม่ญิงพี่น้อง เพิ่น
เอากระสอบออกเลย เอากระสอบออก
มาเลย
ปีไหนเนาะ ทางนั้น
เอาลงเลยว่ะ
เบิ่ง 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 เบิ่งเด้อครับนี่ อันนั้นเต๋าหนึ่งเนี่ยประมาณ 200 กว่าโล เพิ่นสามารถเอาขึ้นได้ อันนั้นข้างบนนี่เป็นแม่ญิงสองคน สามคนครับ อันนี้ผู้ชายนี่เพิ่นอยู่ข้างล่างพี่น้อง ก้ำกึ่งกันบ่ เบิ่งเด้อ FC ต่างประเทศก็ได้ ในประเทศหรือว่าทุกๆประเทศเนาะ มาเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่วิถีชาวบ้านเพิ่นทำงานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เศษพลาสติกทุกชิ้นน่ะมีค่านะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นย่นนะพี่น้อง เขาเรียกย่น เป็น PE PE นี่ราคาดีเด้อพี่น้องนี่ คันเห็นพี่น้องก็เก็บไว้เด้อครับเด้อนี่ โลละ 20 กว่าบาท รถนี่น่าจะไปขายได้ประมาณจัก 30,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาท นี่ล่ะเบิ่งพี่น้อง เพิ่นกำลังจะเอาขึ้น นี่เบิ่งเพิ่นใช้แรงงาน เบิ่งพี่น้อง นี่ล่ะ อันนี้มีแต่เฒ่าแก่ทั้งนั้นเด้พี่น้องนี่ เฒ่าแก่ทั้งนั้นเลย เฒ่าแก่เงินล้านทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นี่ เพิ่นมีเงินเก็บเป็นล้านๆเด้พี่น้อง นั่นพี่น้อง กะนี่เพิ่นเอาไปขายนี่ คือเพิ่นเฮ็ดเป็นกลุ่มพี่น้อง นี่เป็นกลุ่มเนาะ แบบว่าเพิ่นซอยกันยามเอาขึ้น เพิ่นก็เอาซอยกันเนาะพี่น้อง คืออันนั้นมีแต่พี่แต่น้องกันล่ะ เพิ่นมาซอยกัน นี่ล่ะ อันนี้ก็เสี่ยไส้ อันนี้ก็เสี่ยอวมนะครับ อันนั้นน่ะเจ๊ไม้ อันนี้เจ๊นง เพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องนะ เพิ่น นี่เบิ่ง ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง เบิ่ง อันนี้นี่พลาสติกนี่ทุกชิ้นนี่มีราคาเด้อพี่น้อง มันมีหลายเชื้อนะครับเนาะ นะครับ เบิ่ง อันนี้เพิ่นเว้าภาษาอันนั้น นั่นเห็นบ่ เพิ่นสิยกขึ้นแล้วพี่น้อง 200 กว่าโลอยู่ เพิ่นสามารถยกขึ้นได้ เบิ่ง เป็นแต่เหลือโตนผู้ข้างบนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่ง เพิ่นยกขึ้น โอ้ย โอ้ย เอาขึ้นได้บ่เนาะ โอ้ย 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 อันนั้นเพิ่นยกขึ้นได้แล้ว โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เห็นบ่ มื้อนี้เพิ่นขึ้นสองรถ อันนี้รถหนึ่งเพิ่นรอขึ้นอยู่พี่น้อง นี่ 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 คืออันนี้ของเสี่ยไส้ เสี่ยไส้เนาะ เป็นโกดังนะครับพี่น้อง นี่เป็นโกดังแบบว่าเฮ็ดพลาสติก นี่เด้อ โกดังเพิ่นเฮ็ดพลาสติก นี่ล่ะ โกดังนี่นะครับเนาะ นี่เพิ่นก็สิเอาไปขายนะพี่น้อง ทุกชิ้นนี่มีราคาหมดเด้อพี่น้อง นี่ นี่ อันนั้นเพิ่น อันนั้นอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเพิ่นไปขายอันนั้นสี่เที่ยว สี่เที่ยว เบิ่งนี่ เบิ่งเพิ่น วิธีเพิ่นดึงเชือกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ขนไปขายจั่งซี้ล่ะ เบิ่ง
เข้าโรงเรียนหรือยัง หนูไปเข้าโรงเรียนหรือยังลูก
เห็นบ่นะเพื่อน นี่ล่ะ เป็นวิถีชุมชนเนาะครับเนาะ เป็นเศษพลาสติกเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นบ่ได้ เพิ่นขึ้นได้ แต่ว่าเพิ่นลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นตาเหลือโตน เบิ่ง เบิ่งเพิ่นคนหนึ่งเพิ่นกำลัง อันนี้ปีนลงพี่น้องนั่น มีแต่แม่ญิงเด้เพิ่นขึ้นข้างบนเนาะ ผู้ชายเพิ่นอยู่ข้างล่าง เจ้าก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งนี่ อันนั้นอยู่นี่ประมาณ 2 ตันกว่าครับ 2 ตันกว่านี่ เพิ่นก็ขายโลละ 20 กว่าบาท เป็นเชื้ออันนั้น PE เนาะพี่น้อง เชื้อ PE ก็น่าจะได้อยู่ 30,000 กว่าบาท ต้นทุนเพิ่นก็อยู่ประมาณจัก 8,000 เพิ่นได้กำไรอยู่ 20,000 กว่าบาท อาทิตย์หนึ่งเพิ่นไปขายอยู่สี่เทื่อ นี่ล่ะ นี่เจ๊จัน เจ๊จันนี่เจ้าของอันนั้นรถคันนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เจ้าของรถคันนี้ เพิ่นกำลังสิขึ้นนี่ เพิ่นซอยกันขึ้นพี่น้องเนาะ กะผมกะมาแจมนำเพิ่น แบบว่ามาอันนั้นล่ะ มาได้โอกาสก็เลยมาถ่ายทำครับ เบิ่งเด้อนี่ อันรถคันนี้เพิ่นกำลังสิเอาขึ้นนี่ กำลังสิเอาขึ้น
เอาฤกษ์ดีวันอังคารเนาะ
เอานะ เห็นบ่พี่น้อง มัน อันนี้เตานี่ประมาณ 160 โลเด้พี่น้อง 160 โล นี่ละ นี่ละเบิดนี่ก็ประมาณจัก น่าจะตันกว่า อันเจ้านี้เพิ่นก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท 20,000 นี่เพิ่นเฮ็ดผัวเมียเนาะ สอง เพิ่นเฮ็ดคู่กัน เพิ่นเฮ็ดคู่กัน เพิ่นก็น่าจะได้อยู่ อันนั้นรอบหนึ่ง รอบหนึ่งกำไร 10,000 กว่าบาท แต่ว่าเนี่ยเพิ่นกำลัง เพิ่นก็ซอยกันพี่น้อง วันนั้นก็คือเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่สามเจ้าเนาะ แบบว่ายามขึ้นรถเพิ่นก็ซอยกันนะ เพิ่นก็ใช้แรงงานซอยกันเนาะ เพิ่นแบบว่าบ่ต้องอันนั้น เพิ่นสามเจ้า อันนี้มื้อนี้เพิ่นไปขายสองเจ้า อ๋อ อยู่นี่สี่เจ้าพี่น้อง สี่เจ้าเนาะ สี่เจ้านี่ สี่เจ้านะพุ่น อันนั้น สี่เจ้ากะ อันนี้เป็นโกดังของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พลาสติก พลาสติกพวกนี้มีค่าเด้อพี่น้อง เก็บไว้เด้อครับเด้อ อันที่ถุง อันนั้น ที่ถุงทุกถุงนี่มีราคาเด้อพี่น้อง นี่เป็นเชื้อ อันนี้เป็นไฮเดรน ไฮเดรนนี่โลละ 20 กว่าบาทเนาะ ไฮเดรนคือถุงใส่กับข้าวของเฮานั่นล่ะพี่น้อง เก็บไว้ขายได้ ยามใส่แล้ว เป็นถุงใส่แล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่สองคนเพิ่นกำลังขึ้นอยู่พี่น้อง เบิ่งขนาดแม่ญิงเนี่ยเพิ่นยกบ่ขึ้น นี่กะสุดท้ายนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณ FC ในประเทศต่างประเทศทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ ที่ให้กำลังใจเงาะเฒ่ามาตลอด สุดท้ายนี้เงาะเฒ่าขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ